สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ จากที่เราเคยได้ทำรวมโปเกมอน pseudo legendary กันไปแล้ว เราก็เลยนึกสงสัยต่อไปว่า แล้วโปเกมอนทั่วไปที่ไม่ใช่ pseudo ไม่ใช่ร่าง Mega ไม่ใช่ Ultra Beast ไม่ใช่มอน Paradox จะมีตัวไหนที่มีค่าพลังทัดเทียมกับเหล่ามอนเทพบ้าง ซึ่งพวกเรา watchinwhat ได้ไปรวบรวมเหล่าโปเกมอนทั่วไปที่มีค่าพลังมากกว่าหรือสูสีกับเหล่ามอนเทพมาให้ทุกท่านกันทั้งสิ้น เจ็ด ตัวด้วยกันเดี๋ยวเราจะอิงจากค่าพลังโดยรวมเป็นหลักนะครับ บางตัวอาจจะมีความสามารถสุดกากแต่ค่าพลังดี เราก็ยึดค่าพลังเป็นหลักไว้ก่อน ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราไปดูเหล่ามอนธรรมดาที่ไม่ธรรมดากันได้เลยครับ ตัวที่หนึ่งโซลาคิงชื่อญี่ปุ่นเค้กคิงโปเกมอนขี้เกียจประเภทปกติ ก็จะพูดถึงมอนธรรมดาที่ไม่ใช่ pseudo แต่มีค่าพลังที่ทัดเทียมหรือมากกว่าโปเกมอนเทพผมว่าหลายท่านก็น่าจะต้องนึกถึงเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรก เพราะว่ามันมีค่าพลังโดยรวมสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบ มากที่สุดในเหล่าโปเกมอนธาตุปกติ และถ้าไม่นับเทพตำนานมายาหรือร่างเมกาด้วยค่าพลังเท่านี้ก็ถือว่ามากที่สุดเลยด้วย และเป็นค่าพลังที่เทียบเท่ากับกราดอน ไคโอกา เลจิกิกัส โคไรดอน หรือมิไรดอน มากกว่าทั้งคิวเรม หรือแม้แต่ซาโตชิเก็กโคงะ ซึ่งค่าพลังของเจ้าเค้กคิงจะเด่นทางด้านเลือด เอช พี และตีกายภาพ Attack ด้วยค่าเลือดของมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มากกว่าทั้งมุเกนไดนาหรือลูนาร่าและโซกาเลโอเลยด้วย ส่วนค่าตีกายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบ สูงสุดเป็นอันดับที่ สิบ ของโลกโปเกมอน มากกว่าคูป้าร่างปลดปล่อยเชียวนะครับ ส่วนความเร็ว หนึ่งร้อย ของมันก็ไม่ใช่น้อยๆ ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องเรื่องต้มยำเอามากๆ แต่ถึงอย่างนั้นจะใช้คำว่าครบเครื่องซะทีเดียวก็คงจะไม่ได้ ต้องเติมคำว่าเกือบเข้ามาด้วย คือเป็นเกือบจะครบเครื่องครับ เพราะว่าความเก่งของเจ้าเค้กคิงจะถูกจำกัดด้วยความสามารถของตัวมันเอง ซึ่งความสามารถของเจ้าเค้กคิงก็คือ Truant เป็นความสามารถหนึ่งเดียวที่ไม่มีความสามารถแฝงเลย และเป็นความสามารถเฉพาะตัวของตัวมันเอง และร่างแรกของมันอย่างนามาเคโรและเป็นความสามารถแฝงของมอนมดเหล็กไอแอนด้วยความสามารถ Truant หลังจากโจมตีสำเร็จแล้ว ก็จะต้องหยุดพักไปหนึ่ง turn เพราะความขี้เกียจและด้วยค่าพลังป้องกันของมันก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมาก มันอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามซัดจนน็อกในระหว่างที่มันมัวแต่ขี้เกียจเอาได้ แต่ถึงอย่างนั้นความสามารถนี้ก็เข้ากันได้ดีกับท่าโจมตีที่ต้องชาร์จพลังหลังจากการโจมตี อย่างเช่นท่า Hyper Beam ลำแสงทำลายล้างเพราะในระหว่างที่มัวแต่นอนขี้เกียจก็จะเป็นการชาร์จพลังของท่านี้ไปด้วยใน turn เดียวกันพอหายขี้เกียจขึ้นมาก็สามารถโจมตีต่อได้เลย ตัวที่สองวิชิวาชิสคูลฟอร์มชื่อญี่ปุ่นโยวาชิร่างรวมฝูงโปเกมอนปลาเล็กประเภทน้ำและจะต้องเป็นรูปแบบฟอร์มร่างรวมฝูงเท่านั้นนะครับ มันถึงจะโหดขั้นเทพเพราะถ้าเป็นร่างปกติทั่วไปของมันอย่างโยวาชิร่างเดียวที่เป็นปลาสีขาวตัวเล็กดูอ่อนแอ มันจะมีค่าพลังโดยรวมเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้อยที่สุดในโลกโปเกมอนเลยล่ะครับ แต่ด้วยความสามารถ Schooling ที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของมัน เมื่อเจ้าโยวาชิร่างเดียวเข้าสู่การต่อสู้ มันจะเปิดใช้ความสามารถนี้และเรียกพรรคพวกมารวมตัวกัน จนกลายมาเป็นรูปแบบฟอร์มร่างรวมฝูงที่ดูคล้ายกับปลายักษ์ขนาดใหญ่สีน้ำเงิน โดยร่างฟอร์มนี้จะมีค่าพลังโดยรวมสูงถึง หกร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวเชียว และจากค่าพลัง หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อยยี่สิบ จากการเปลี่ยนฟอร์มทำให้เจ้าโยวาชิเป็นโปเกมอนที่มีค่าพลังเพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนฟอร์มมากที่สุด ซึ่งค่าพลัง หกร้อยยี่สิบ ของมันมากซะยิ่งกว่ามอนมายาอย่างมิวเซเลบี้หรือจิราชิเลยด้วยซ้ำส่วนค่าพลังในด้านต่างๆ นอกจากค่าเลือด เอช พี และความเร็วที่ถือว่าต่ำมาก ค่าพลังในด้านอื่นๆโหดๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบ มากกว่าเทพหลัก Gen หก อย่างเซอร์เนียสและอีเวลทัลกันกายภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ มากกว่าเนครอสมาแผงคอแห่งสนธยาตีเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ เทียบเท่ากับมอนเทพรองอย่างลาติอัสที่เป็นร่างเมกาเลยด้วย และกันเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า มากกว่าบาลเด็กซ์ร่างขี่ม้าขาว คาบูเรฮิเล หรือยุกซี่ก็จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าเจ้าโยวาชิร่างรวมฝูงมีค่าพลังในด้านต่างๆมากกว่าเทพหลักเทพรองมายามากมายหลากหลายตัว แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องมาลุ้นเอาละครับว่ามันจะอยู่ในร่างรวมฝูงได้นานแค่ไหนเพราะมันมีค่าเลือดเพียงแค่ สี่สิบห้า เท่านั้นแถมช้าเอามากๆเลยด้วย ถ้ามันโดนโจมตีก่อนจนค่าเลือดของมันลดลงมาเหลือต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะทำให้มันกลับคืนมาเป็นร่างเดียว และพอมาเป็นร่างนี้ก็ต้องยอมมอบแล้วล่ะครับ จะเอาอะไรไปสู้เขาจากปลายักษ์อยู่ดีๆพอฝูงแตกกลายมาเป็นปลาที่แทบจะเรียกได้ว่าสุดกากและอ่อนแอที่สุดในโลกของโปเกมอนก็ว่าได้ตัวที่ สาม อาร์คิออปส์ชื่อญี่ปุ่นอาร์เคออสโปเกมอนนกชนิดแรกประเภทหินบินมันเป็นโปเกมอนดึกดำบรรพ์พัฒนาร่างมาจากอาร์เคนซึ่งเจ้าอาร์เคนฟื้นตื่นขึ้นมาจากพลูมฟอสซิลหรือฟอสซิลขนนกออกมาเป็นร่างสองอาร์เคออสถ้าไม่นับร่างเมกาของโปเกมอนฟอสซิลอย่างเมกาเพทราอาร์เคออสถือว่าเป็นโปเกมอนฟอสซิลที่มีค่าพลังโดยรวมมากที่สุดแล้วล่ะครับซึ่งค่าพลังของเจ้าอาร์เคออสจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากกว่ามอนเทพรอง สาม ตัวแห่ง gen ที่ เก้า เอียอินุมาชิมาชิระคิจิกิกิซึรวมไปถึงวูลาออสและมันจะเด่นทางด้านตีกายภาพ Attack หนึ่งร้อยสี่สิบ มากกว่าเจ้าฟอสซิลร่างเมกาอย่างเมกาเพทราและมอนซูโดอย่างไคริวและบันกิลัสส่วนตีเวทก็ไม่ธรรมดาด้วยค่าตีเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ของมันก็ยังมากกว่ามอนเทพหลักอย่างโฮโอเลยด้วย ถึงจะเห็นว่าตีแรง สอง ด้านแบบนี้ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าอาร์เคออสเพราะเป็นค่าพลังที่เทียบเท่ากับลูเกียเลยทีเดียว นอกจากนี้เจ้าอาร์เคออสมันยังเป็นโปเกมอนตัวเดียวที่มีค่าพลังโดยรวมเป็นตัวเลข ห้า หก เจ็ด ไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่มีค่าพลังเป็นตัวเลขเท่านี้เลย เพราะว่าตัวเลขนี้มันมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งก็คือหมายเลข National Pokédex ของเจ้าอาร์เคออสจะเป็น ห้า หก เจ็ด ตรงกันกับเลขค่าพลังของมันเลยล่ะครับตัวที่ สี่ Blood Moon Ursaluna ชื่อญี่ปุ่นกาจิกุมะพระจันทร์สีเลือดโปเกมอนพีชประเภทดินปกติและจะต้องเป็นกาจิกุมะร่างพระจันทร์สีเลือดเท่านั้นนะครับมันถึงจะเก่งทัดเทียมเหล่ามอนเทพถ้าเป็นกาจิกุมะธรรมดาทั่วไปความจริงเจ้าตัวนี้มันก็เก่งแหละครับแต่ก็จะเก่งน้อยกว่าร่างพระจันทร์สีเลือดหน่อยนึงโดยเจ้าร่างพระจันทร์สีเลือดอาศัยอยู่ที่ป่าไทม์เลสวูดในดินแดนคิตากามิอาจจะพบมันได้ในคืนที่หมอกหนาจัดเท่านั้นซึ่งมันจะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า มากกว่ามอนเทพแห่งคิตากามิอย่างโอกาปองและเทียบเท่ากับเทพทั้งสามอย่างอิเออินุมาชิมาชิระคิจิกิกิซึส่วนค่าพลังในด้านต่างๆของกาจิกุมะพระจันทร์สีเลือดมันจะเด่นทางด้านตีเวท Special Attack หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถ้านับเฉพาะโปเกมอนธาตุปกติก็จะถือว่าแรงมากที่สุดเทียบเท่ากับอีก สาม ตัวและด้วยตัวเลขเท่านี้ก็เป็นค่าพลังที่มากกว่าฮีทรานและโวลเคเนียนกันกายภาพ Defense หนึ่งร้อยยี่สิบ มากกว่าอาเซอุสเซคลอมและกิราติน่าฟอร์มดัดแปลงส่วนค่าเลือด เอช พี หนึ่ง ร้อยสิบสาม ของมันก็จะมากกว่าเลจิกิกัสหรือซีการ์ดร่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย ถึงแม้ว่าความเร็ว ห้าสิบสอง ของมันจะดูน้อยต๊อกต่อยไปสักหน่อย แต่เท่านี้ก็ถือว่าโหดคักๆแล้วล่ะครับสำหรับเจ้าหมีหัวแดงหน้าดุตัวนี้ ตัวที่ห้าอาเครูดอนชื่อญี่ปุ่นเบรดิวลัสโปเกมอนโลหะผสมประเภทเหล็กมังกร มันเป็นร่างพัฒนาของดิวราดอนมอน Gen แปด ที่ได้เพิ่มเข้ามาใหม่ใน The Indigo Disk แห่ง Gen เก้า มีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ หกร้อย เท่ากันกับเหล่าโปเกมอน pseudo legendary เลยล่ะครับ และมันก็เป็นโปเกมอนทั่วไปที่ไม่ใช่ pseudo ไม่ใช่ Mega ไม่ใช่เทพตำนานมายา แต่มีค่าพลังอยู่ในระดับ หกร้อย ด้วยตัวเลขเท่านี้มากกว่ามอนพาราด็อกซ์หลายๆตัว อย่างเช่นเพลิงทะลวง ฟ้าคะนองคลั่ง คลื่นน้ำกระเพื่อม หรือแม้แต่นกเทพ Gen หนึ่งในร่างกาล่าทั้ง สาม อย่างกาล่าฟรีเซอร์ กาล่าทันเดอร์ และกาล่าไฟเยอร์ ส่วนค่าพลังด้านใน มันจะเด่นทางด้านกันกายภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ มากกว่าซีการ์ดร่างสมบูรณ์ เดียวก้า หรือซุยคูน และค่าพลังที่เด่นรองลงมา ก็จะเป็นตีเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มากกว่ากิราติน่าฟอร์มดั้งเดิม Black Kyurem หรือเกโนเซกนอกจากค่ากันเวทที่อาจจะดูน้อยไปหน่อย ค่าพลังด้านที่เหลือ ถือว่าค่อนข้างสมดุลเกือบจะแตะ หนึ่งร้อย ตีกายภาพ หนึ่งร้อยห้า นี่ก็ไม่น้อย ถึงจะเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็เทียบเท่ากับโวโทลอสฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และเทลาปากอสฟอร์มสเตลล่าเลยทีเดียว ตัวที่หก พาราฟินฮีโร่ฟอร์มชื่อญี่ปุ่นอิรุกาแมนฟอร์มทรงพลังโปเกมอนฮีโร่ประเภทน้ำและจะต้องเป็นอิรุกาแมนฟอร์มทรงพลังเท่านั้นนะครับ มันถึงจะโหดขิงขิงเพราะถ้าเป็นร่างฟอร์มไร้เดียงสาหรือ Zero Form จะเป็นโปเกมอนโลมาประเภทน้ำที่มีค่าพลังเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น ถือว่ากลางๆไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่เลย การจะมาเป็นร่างฟอร์มทรงพลังได้นั้น จะต้องให้อิรุกาแมนฟอร์มไร้เดียงสา เปิดใช้ความสามารถ Zero to Hero ที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของมัน โดยให้มันเข้าสู่การต่อสู้ จากนั้นก็เรียกมันกลับเข้า Monster Ball เพียงเท่านี้เจ้าอิรุกาแมนก็จะเปิดใช้ความสามารถ Zero to Hero แล้วเปลี่ยนไปเป็นฟอร์มทรงพลังหรือ Hero Form และจะนับทุกการเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เราเรียกกลับเองเท่านั้น อย่างเช่นท่า Baton Pass U-Turn Flip Turn Whirlwind Roar และ Dragon Tail เป็นต้น เมื่อเจ้าอิลูกาแมนได้มาเป็นร่างฟอร์มทรงพลังแล้ว จะมีค่าพลังโดยรวมสูงถึง หกร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวเชียว มันเป็นโปเกมอนตัวเดียวที่มีค่าพลังเป็นตัวเลขเท่านี้ และถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงที่สุดสำหรับเหล่าโปเกมอนน้ำเลยล่ะครับ ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าโปเกมอน pseudo legendary ทุกตัว มอนเมกาเก่งๆ หลายๆตัว อย่างเช่นเมกาเกราดอส เมกาลากูลัช เมกาลิซาดอน xy เมกาบาชโม เมกาบอสโกโดรา เมกาฟูดิน เป็นต้น ต่อให้เป็นเดโอคิซิส วิกทินี่ เชมิน มานาฟี หรือมิโลเอตตาค่าพลังก็ยังมีอาจเทียบเท่า และพอมาดูค่าพลังด้านในนี่ยิ่งว้าวเพราะค่าพลังโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบ ของเจ้าอิลูกาแมนฟอร์มทรงพลัง สูงสุดเป็นอันดับที่ เก้า ของโลกโปเกมอน มากกว่าเล็กควอซ่า กราดอน หรือบลิซซาพอส และค่าตีเวท หนึ่งร้อยหก นี่ก็ไม่น้อย มากกว่าทั้งเอมริสและเทราปากอสฟอร์มเทราเซลเลยด้วย ส่วนค่าพลังด้านที่เหลือ ถือว่าสมดุลมาก ไม่มีค่าพลังด้านไหนน้อยเลย นี่แหละครับ ถึงจะสมกับชื่อ Hero Form แต่มันจะอยู่ในร่างฟอร์มนี้ได้แค่ตอนต่อสู้เท่านั้น เพราะถ้ามันหมดสติมองเท่งไป หรือสิ้นสุดการต่อสู้ มันก็จะกลับคืนมาเป็นร่างฟอร์มไร้เดียงสาตามเดิม ตัวที่ เจ็ด อาคานายชื่อญี่ปุ่นวินดี้โปเกมอนในตำนานประเภทไฟ นี่แหละครับโปเกมอนในตำนานที่ไม่ใช่ตำนาน เราก็เลยเก็บมาไว้ในข้อสุดท้ายหรือถ้าใครสงสัยว่าทำไมหมวดหมู่โปเกมอนของเจ้าวินดี้ถึงเป็นโปเกมอนในตำนาน ก็ไปตามดูในคลิป เก้า fact เก้า ความลับของโปเกมอนในตำนานวินดี้ที่เราเคยทำไว้ได้เลยครับ ส่วนในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของค่าพลังและความโหดล้วนๆซึ่งเจ้าตำนานที่ไม่ใช่ตำนานตัวนี้มีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ ห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า เท่ากันทั้งร่างคันโตและร่างฮิตซุย และด้วยตัวเลข ห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ก็มากกว่าทั้งบูลาออสและโอกาปอง รวมไปถึงเหล่าโปเกมอนเริ่มต้น เช่นบาคุฟุน คาเม็กซ์ หรือจูไค ส่วนค่าพลังด้านใน ทั้งสองฟอร์มจากสองภูมิภาคของเจ้าวินดี้จะแตกต่างกันเล็กน้อย โดยร่างคันโตจะเด่นการโจมตีทั้งสองด้านเวทและกายภาพ โดยค่าโจมตีกายภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ อาจจะดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เท่ากันกับมิวทูและโวเคเนียน ตีเวท หนึ่งร้อย ก็เท่ากันกับเลจิเอเลคิ เลจิดราโกและ ดี เอ็น ซี ส่วนค่าพลังที่เหลือก็เกือบจะแตะ หนึ่งร้อย ถือว่าเป็นค่าพลังที่สมดุลมาก ส่วนร่างฮิซุยจะเด่นสุดทางด้านตีกายภาพ Attack หนึ่งร้อยสิบห้า เท่ากันกับมูเกนไดนาร่างอิเทอร์นาแม็กซ์ คาบูโกเคโคและเอนเต้ ค่าพลังที่เหลือก็เกือบ หนึ่งร้อย ทั้งนั้น มันจึงถือว่าเป็นตัวที่มีค่าพลังสมดุลทั้งสองร่างภูมิภาคเลยล่ะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเหล่าโปเกมอนทั่วไปที่ไม่ใช่ซูโด อัลตราบีส พาราด็อกซ์ หรือร่างเมกาแต่มีค่าพลังทัดเทียมหรือมากกว่าเหล่าโปเกมอนในตำนานมีตัวไหนตรงใจที่คิดกันไว้บ้างไหมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าได้ชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับไปพบกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน Thank you teacher goodbye.